สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง รถแมคโครครับ พามาเบิ่งแมคโคร รุ่นเก่าครับมาขี้ครับ20 กว่าปีขึ้นหลังครับรถรุ่นเนี่ย เครื่องมิตซู6 สูบครับ ความ K3V ครับ บ่ อยู่นี่ไปหลัง จะไปใส่อยู่นะ ที่เราอยู่หนองหรือเราอยู่ห้วยอยู่ มาเคลียร์ลิงครับเคลียร์ลิงขุดหนองครับ ขุดห้วยครับ ขยายห้วยออกข้างละ80หรือ150 เมตรนี่แหละครับผมจำบ่ผิด ยังแรงๆเลยครับ ยังแรงครับยังแรง เครื่องมี นิ่มๆครับเดินนิ่มๆบ่มีโหลดครับ แต่ว่าก็ ถือว่าความเร็วก็ถือว่าใช้ได้ครับบ่ช้าเกินไปครับ เคลียร์ลิงครับ200 เมตรครับฟังละ200 เมตรครับ ป่านี่เป็นป่าแต่ สมัยเก่าครับยังบ่ทันมีเมื่อบุกเบิกครับก็สิมี เครือไม้เถาวัลย์เขาเลยครับหลายแน่จะน้อยครับ ต้นส่วนหลายก็จะเป็นต้นย่างครับส่วนหลาย ต้นย่างส่วนหลาย เคลียร์ลิง ออกจังสิมาขุดครับ นี่ครับพื้นที่ครับ พื้นที่บริเวณที่ขุดครับ ขึ้นมาฮอดป่าปามแถวในครับหม่องมอไซค์จอดครับ ยาวเลยครับตั้งแต่ พุ่นละครับหม่องทางพุ่นมายาวมาเรื่อยครับ เบิ่งการ เคลียร์ลิงของเพิ่นครับ ระบบยังสมบูรณ์อยู่ครับระบบ แต่แอร์บ่มีครับเปิดประตูครับครับ ใบแท็กก็เริ่มขาดไปหลายใบแล้วครับใบแท็ก ตามสภาพรถแล้วครับรถ20ประมาณ30แล้วครับรถรุ่นนี้30 กว่าปีครับ คุณปูแล้วครับ รุ่นเฒ่าแล้วครับรุ่นนี้ เฮ็ดทางไปน้ำครับเฮ็ดทางไป เพื่อให้รถแมคโครเดินไปได้ครับแล้วก็เคลียร์ลิงออกไปน้ำครับ นี่ก็เคลียร์ลิงมาแล้ว2 มือกว่าครับมือนี่มือที่3ครับ น่าสิบ่จบแล้วครับเบิ่งแล้วเคลียร์ลิงเนี่ย เคลียร์ลิงน่าสิประมาณจักมือหนึ่งครับคือสิจบอยู่แล้วครับเคลียร์ลิง ไทบ้านก็มาตัดไม้ไปนำครับเฮ็ดฟืนไปนำหนีก็เคลียร์ลิงทิมครับเอาไปเผาถ่านเผาหยัง ได้ประโยชน์ดีครับ อีกว่าหลายมือแล้วครับ10 ล้อก็ไม่เข้าอีกคันหนึ่งก็มาครับ3 คันพอดีครับ ทีมงานนี่มีแต่ kobelco ล้วนๆครับ นี่ตั้งแต่มาที่รุ่น8 Super XM แล้วก็มารุ่น10ครับ ทีมงานนี่ ปุงกี้นี่ก็ว่าแม่นของมันดอกคือครับนี่ปุงกี้4 แขวครับนี่มันน่าจะเป็นของ รถน้อยครับนี่ กี้4 แขว เอาเดินลงไปแล้วครับตัวเดินนี่กันบ่ แรงอีหลีนี่คือสิลงไปบ่ได้แล้วครับนี่ลุยเล่นลุยขี้ตมนี่ครับนี่ คือสิไปบ่ไหวแล้วครับ ติดค่าขี้ตมเลยครับนี่ คอยเฮ็ดครับเฮ็ดงานแนวนี่ใจฮ้อนบ่ได้ครับเพื่อไม่หลายเขาบ้านหลายนี่ครับ เดี๋ยวมันสิ ดึงกันดึงปลายไม่ดึงหยังแล้วมานี่มาฟาดหัวหรือมาทับรถได้ครับปลายหักแล้วมาเลยครับ จากประสบการณ์เคยเจอมาครับ ไปเบิ่งฟังอยู่น้ำครับ ไปเบิ่งฟังอยู่น้ำนะครับ ต้นไม้หลายครับ มดก็หลาย ครับแบบแรงๆเลยครับ สุดยอดครับหากไม่มีแต่40-50 ปีครับ ไม่นี่ ตั้งแต่ลายพันเกิดนะครับ หักแล้วครับหักลงมาแล้วครับ พับลงมาครับง่ายๆเลยครับ บางเทื่อมันก็บ่คือความคิดเขาปานใดครับ บางเทื่อเขาว่าสิมาข้างนี้มันก็ บ่มาให้เขาบางเทื่อมันก็ ร้อนมากครับร้อนดีดมาหารถอยู่ครับ ป่ามีแต่66ทั้งนั้นเลยครับ60เครือไม้เพียบครับ ป่าบ่เคยมาบุกเบิกจักเทื่อครับบ่แม่นป่าหัวนะครับ ป่าแต่สมัย เก่าครับ โอ้ระบบแบบแรงครับระบบมันยังดีๆครับยังแรงเลยครับ คันนี่คือสิบ่กล้าลุยหรอกครับลงน้ำเนี่ย จ้ามันไปบ่มีกำลัง น่าเสียวไว้ถ้าเคลียร์ครับเบิ่งแล้วคันนี่ถ้าเสียวอีก ซุปเปอร์ XM มาลงน้ำครับกับคันรุ่น8นี่กับคันรุ่น10นี่ครับ มาเทนนี่ครับลงน้ำ อันนี้น่าสิไว้ถ้าเคลียร์กองดินนี่ครับเนี่ย ครับต้นไม้แห้งๆนี่อย่าไปใกล้เด็ดขาดครับต้นไม้แห้งๆเนี่ย หักลงมาใส่หัวเรื่อยครับ120กินยากครับขนาดรุ่นนี้แล้ว ระดับนี้120กินยากครับ แต่200ครับ200ก็ยังบ่ไปบ่มาอยู่ครับ เสียงเครื่องโคตรนิ่มเลยครับเสียงเครื่องเนี่ย ว่ามันรถไหมครับเสียงเครื่องแรงบ่ตกครับบ่มีโหลด บางคันเก่าซ้ำนี่นี่บ่ เวลาเดินนี่บ่ครับ ควนกุ๊บครับ นี่ยังนิ่งๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปใหม่ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องตักกี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องน้องตักกี้นำนะครับ